เรื่องเหยื่อตีนผี ป้าคำอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน แกเป็นแม่ค้าขายผักที่ตลาดสด แกเลยต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อออกไปขายผัก บ้านป้าคำอยู่ติดถนนหลักของหมู่บ้าน ซึ่งใกล้กับโค้งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ เมื่อหลายปีก่อนได้มีอุบัติเหตุรถบรรทุกชนประสานงากับรถกระบะรับส่งนักเรียนที่บริเวณโค้งนี้ทำให้มีเด็กนักเรียนหญิงเสียชีวิตสี่คน ในวันที่เกิดเหตุนั้น ป้าคำก็ไปมุงดูพร้อมกับชาวบ้านคนอื่นๆ ซึ่งภาพที่เห็นก็สร้างความเวทนาให้กับคนที่ไปมุงดูกันเป็นอย่างมาก ร่างที่ไร้วิญญาณของนักเรียนหญิง ถูกวางบนผ้าขาว เรียงต่อกันสี่ศพ ชาวบ้านคนหนึ่งที่ดูอยู่ก็ถึงกับขวัญเสีย เพราะในขณะที่ดูอยู่นั้น เขาก็เห็นวิญญาณของเด็กนักเรียนทั้งสี่ยืนปะปนอยู่กับชาวบ้านด้วย ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิเองก็เห็นเหมือนกัน วันนั้นป้าคำจึงกลับเข้าบ้าน แล้วก็พูดเตือนสติลูกชาย ให้ระวังเรื่องการขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วย โดยเฉพาะตรงโค้งหน้าบ้าน เพราะไม่อยากสูญเสียลูกชายไปด้วยอีกคน แต่หลังจากนั้นแค่อาทิตย์เดียว หลังจากไปส่งป้าคำที่ตลาดสด ลูกชายก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา แล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถล้มตรงทางโค้งหน้าบ้าน แต่โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก แค่ขาหัก พอแกไปถามลูกชาย ก็ได้ความว่า ขณะที่เขาขี่รถขับมาถึงทางโค้ง ก็มีเด็กนักเรียนหญิงมาวิ่งตัดหน้ารถ ซึ่งวันนั้นเป็นวันเสาร์แท้ๆ ไม่มีเด็กคนไหนมาโรงเรียนแน่นอน หลังจากรถล้มลง ด้วยความเจ็บ ลูกชายของป้าคำก็นอนนิ่งไปพักหนึ่ง แต่พอเขาหันไปดูรอบๆ ก็ไม่เห็นใครเลยสักคน จนกระทั่งมีชาวบ้านขี่รถมาเห็น แล้วพาเขาไปส่งที่โรงพยาบาล พอป้าคำได้ฟังที่ลูกชายเล่า จึงย้อนนึกไปถึงอุบัติเหตุ รถบรรทุกชนประสานงากับรถรับส่งนักเรียนทันที เพราะเพิ่งเกิดเหตุเมื่ออาทิตย์ก่อน แต่อีกใจก็คิดว่าลูกตาฝาดไปเอง หลังจากนั้นชาวบ้านก็ลือต่อๆกันมาว่า เห็นเด็กนักเรียนหญิงสี่คนมายืนโบกรถบ้าง พากันวิ่งตัดหน้ารถบ้าง เห็นกันทั่วหน้าทั้งหมู่บ้าน แต่ป้าคำเองก็ไม่เคยเจอกับตัวสักที จนกระทั่งเช้ามืดของวันหนึ่ง ขณะที่ป้าคำกำลังเรียงผักใส่รถสามล้อพ่วงข้าง เพื่อจะนำไปขาย แกก็ได้ยินเสียงหมาหอนดังมาจากโค้งหน้าบ้าน พอแกชะเง้อหน้าออกไปมอง ก็ไม่เห็นว่ามีอะไร ตอนนั้นแกกลัวว่าจะเป็นพวกโจรมากกว่า หมาหอนอยู่ไม่นานก็หยุดไป ป้าคำจึงกลับไปเรียงผักต่อจนเสร็จแล้วแกก็ขี่รถออกจากบ้าน แกไปช้าๆค่อยๆไป ถนนตรงโค้งหน้าบ้านก็เป็นหลุมเป็นบ่อ เพราะมีรถบรรทุกวิ่งผ่านไปมาบ่อยๆพอถึงช่วงกลางโค้งจู่ๆรถของป้าคำก็ดับ พร้อมกับเสียงหมาหอนดังขึ้นอีกครั้งมีหมายืนเรียงกันอยู่ สามสี่ ตัวตรงโค้งและหันหน้าไปทางป่าข้างทาง ป้าคำเริ่มใจเสียเพราะไม่รู้ว่าหมาหอนอะไรกันแน่ แกจึงหันไปดุหมาแต่พวกมันก็ไม่ยอมหยุด ป้าคำจึงต้องหันไปมองว่ามันเห่าอะไรกัน พอหันไปมองก็ไม่มีอะไรแกเลยรีบกระทืบเท้าสตาร์ทรถแต่สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติดจนแกรู้สึกปวดขาเลยหยุดสตาร์ทแล้วก็เปิดเบาะดูว่าน้ำมันหมดหรือเปล่าแต่น้ำมันก็ยังมีอยู่ตอนนั้นแกทำอะไรไม่ถูกจะโทรตามลูกชายมาช่วยลูกชายก็ยังขาหักอยู่ แกเลยนึกถึงน้องชาย ซึ่งบ้านน้องชายอยู่ห่างจากนั้นไม่กี่ร้อยเมตรแกก็ตั้งใจว่าจะตามน้องชายมาช่วยดูรถ จึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแต่พอกดโทรออกก็มีแต่สัญญาณรอสาย พอปลายสายรับสายและพูดฮัลโหล สัญญาณก็ถูกตัดไป เป็นแบบนั้นอยู่หลายรอบจนป้าคำเริ่มหงุดหงิดเลยเลิกโทรไปเองแล้วหันมาลองสตาร์ทรถอีกครั้งแต่ก็ไม่ติดส่วนหมาก็ยังเห่าหอนกันไม่เลิกจนป้าคำรำคาญ และหันไปตะคอกหมาอีกทีว่าจะเห่าอะไรกันนักหนาพอพูดจบก็มีลมเย็นเยือกโชยมาปะทะตัวแก พร้อมกับกลิ่นเหม็นคล้ายซากเน่าๆป้าคำเห็นท่าไม่ดีแกเลยดันรถเพื่อที่จะให้ไปพ้นจากโค้งตรงนั้นแต่ดันเท่าไหร่รถก็ไม่ขยับจังหวะที่ดันรถอยู่สายตาของแกก็เหลือบมองไปที่กระจกรถภาพที่เห็นก็ทำให้แกใจหายวาบไปถึงตะตุ่ม เพราะมีเด็กผู้หญิงสองคน กำลังดึงท้ายรถของแกไว้ส่วนอีกสองคนก็ยืนมองอยู่ด้านหลังซึ่งเด็กทั้งหมดใส่ชุดนักเรียน พอป้าคำได้เห็นแบบนั้นแกก็ทิ้งรถแล้วรีบวิ่งหนีสุดชีวิตโดยไม่หันกลับไปมองรถตัวเองอีกเลยจนวิ่งไปถึงหน้าบ้านของน้องชายแกก็เคาะประตูเรียกจนคนในบ้านแตกตื่นพอน้องชายเปิดประตูป้าคำก็รีบเล่าให้ฟังว่าแกเจออะไรมาพร้อมกับขอให้น้องชายและญาติอีกคนไปช่วยกันเอารถมาให้หน่อย หลังจากนั่งรอให้สว่างอีกไม่นาน น้องชายของป้าคำก็ขี่รถมา และบอกว่ารถก็ปกติดีสตาร์ททีเดียวติดเลยป้าคำจึงได้แต่พูดว่าไอ้ผีหลอกมันเป็นแบบนี้นี่เองจากนั้นแกก็ขี่รถไปตลาดแต่ให้หลานสาวนั่งมาเป็นเพื่อนด้วยพอขายของเสร็จแกก็แวะวัดทำบุญและสอบถามหาญาติของผีเด็กนักเรียนหญิงทั้งสี่คนเพื่อให้นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเด็กๆออกจากโค้งตรงนั้นซึ่งหลังจากที่พระมาทำพิธีไปแล้วป้าคำและชาวบ้านก็ไม่เจอเหตุการณ์หลอนตรงโค้งนั้นอีกเลย